าวหลาย ดีดพิณเก่งก็ได้ผู้สาวหลายนะครับเพื่อนผู้ดีดพิณเป็นโต้แค่เป็นแต่ที่นั่งเล่นอวดอ้างผู้สาวนะครับ ผู้สาวเด็กเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิได้มาเบิ่งครับบาทนี่ ว่าโอ้ยมาม่วนหลายเด้อเนาะนะครับ ชุดการแสดงชุดนี้ครับ คุณครูผู้ฝึกสอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับคุณครูฝึกสอนนะครับ
ครับชื่อเล่นชื่อแอดก็แล้วกันครับชื่อครูแอดนะครับบ้านเกิดกับอยู่นี่แหละครับบ้านเฮาแหละครับผมน้ำหินเนี่ยครับ ไปได้ สีภรรยาได้ผู้ปกครองอยู่บ้านปากน้ำเฮาครับผมกับลูกหลานบ้านเฮาเด้อครับเด้อฝากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกมลาไสยนั่นแหละครับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงสุดๆให้กับผู้เอ็ดนะครับผู้ฝึกสอน เด็กปั้นเด็กน้อยไม่ธรรมดาครับส่งไปที่โรงเรียนกมลาไสยมีแต่ความสามารถพิเศษด้านดนตรี นะครับ น่าจะได้แล้วตอนนี้พร้อมนักแสดงพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงจากโรงเรียนเทศบาลตำบลกมลาไสยครับ
น้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนิดาศรีแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้นหอมค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกมลาไสยค่ะ วันนี้จะมา เต้นเพลงรักคือฝันไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับเสียงรับฟังได้เลยค่ะ
หนูชื่อน้องไอเดียค่ะ เด็กหญิงสุภาราชีชื่อมันหนูชื่อ อยู่อนุบาล2ค่ะ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาโนค่ะ ชื่อกฎกรพงษ์อนันต์ค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอันดานะคะ ชื่อเด็กหญิงพิญญดาจันยุดม ชื่อเล่นชื่ออันดาค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกมลาไสยอยู่ชั้นประถมปีศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหทัยชนกไกรสำรวม ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกมลาไสยอยู่ชั้นป .5 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกโคชสัน ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อวันใหม่นะคะ ชื่อเล่นชื่อเด็กหญิงอลิสลาพื้นบุญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันวิสาผิวงาม ชื่อเล่นชื่อน้องนับตังค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิตาพรเอกมาศ อยู่ป .5 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ
วันนี้จะมาแสดงเพลงรักคือฝันไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสง ไม่ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจองใหญ่ให้มองหารักกันทำไม รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งร้องไห้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันคือฝันไป รุ่มร้อนดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสง ไม่ใช่ร้อนแรงดังแสงอา ที่สอง รักไม่ใช่ภูผาสุดสันคลอ ใครใครบอกหารักกันทำไม รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือตะวัน รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันคือฝันไป ให้โลกดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจหลอกกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
ขอบคุณค่ะ